Glow Plus Wellness โดยคุณสหวัฒน์ ภักดีมงคลโรจน์และคุณบีน้ำทิพย์จงรัชตาวิบูลย์เตรียมพร้อมต้อนรับสู่ธุรกิจ Wellness ตอบโจทย์ผู้บริโภคเจาะตลาดตอบรับเทรนด์ธุรกิจแห่งอนาคต ส่งเสริมการตลาดเชิงรุกด้านสุขภาพและความงาม โดยให้บริการการรักษาผิวพรรณความงาม การดูแลสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกแบบ Personalized ซึ่งจะตอบสนองความต้องการใช้บริการทั้งในไทยและต่างประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยเป็นความแตกต่าง จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้ธุรกิจตลอดจนเป็นการยกระดับให้ธุรกิจ Wellness สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล โดย Glow Plus Wellness พร้อมเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาที่ Bristol Grand Hotel พัทยาครับ
ท่องเที่ยวอยากจะกินอยากจะเที่ยวอยากเปิดประสบการณ์ใหม่แต่สมมติมีเวลาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในโรงแรมเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ one stop service convenient ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะไม่ต้องไปสถานที่อื่นๆก็คือครบจบในที่เดียวเลย
อืมนอกจากลูกค้าต่างชาติแล้วลูกค้าคนไทยเริ่มสนใจยังไงบ้าง
ฮะลูกค้าคนไทยก็ก็สนใจนะฮะเพราะว่าพัทยาเนี่ยอย่างช่วงช่วง weekend เนี่ยกลุ่ม Family ที่เป็นครอบครัวเนี่ยก็มานะฮะซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวตามกิจกรรมของเขานะฮะแต่ว่าผู้ปกครองผู้ใหญ่เนี่ยบางทีก็มากับ ปู่ย่าตายายท่านก็สามารถมีแพ็กเกจที่เสริมสุขภาพได้ครับ
อืมแต่การทำธุรกิจร่วมกันโอเคใช่ไหมครับ
หลายคนจะมองว่าเออพอสนิทกันมากๆมาทำธุรกิจร่วม
หมายถึง
ค่ะ
กันเดี๋ยวมันจะแบบ
เออมีเถียงกันไหมหรือว่า
ยังไงเอออะไรอย่างนี้
หาจุดลงตัวไม่เจอ
เถียงกันไหมไม่
ไม่ไม่เถียง
ไม่เถียงค่ะไม่เถียงค่ะส่วนใหญ่จะแบบว่าเราสายกลางอะค่ะคือจะไม่ ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยว่าสิ่งที่พี่เขาพูดมีเหตุผลไหมแล้วบีบีพูดมีเหตุผลไหมอะไรเงี้ยเราฟังเหตุผลกันมากกว่า
อืมอย่างด้วยบีไปทุกที่มาแล้วเราเอาทุกอย่างมารวมอยู่ในนี้ด้วยป่ะในสิ่งที่เราอยากมี
ให้มันลงอยู่ที่ Go Plus Wellness ของเรา
เอาจริงๆนะคะเป็นสิ่งที่เราอยากทำ
เออเออ
<laughs> เพราะว่าเรารู้ว่าเราอยากทำอะไรเรารู้ว่าเราต้องการอะไรหนึ่งเราต้องการความแบบสุขภาพดีแน่นอนจากข้างในสู่ข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรที่เราอยากลองอย่าง chamber อย่างเงี้ยเราก็ นอนทุกวันได้เลย
อืมอืมอืม
<laughs> ตื่นเช้ามาอะลงไปนอนใน chamber ได้เลยเติมออกซิเจนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็น drip วิตามินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสูตรที่แบบว่าคุยกับหมอว่าเราต้องเติมอะไรบ้างก็ drip เลย
อืม
รู้สึกไหมคะว่าหน้าผอมขึ้น
อ่า
ผอมลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยได้ค่ะ
เออ ก็คือเอาตัวเรานี่แหละการันตี confirm ด้วยตัวเองเลยอ่า
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเดือนของบีอะค่ะเดี๋ยวไปเช็คดูแล้วกันว่าเดือนอะไรก็น่าจะไป search Google ได้ค่ะเขาบอกว่าเป็นเดือนที่รุ่งค่ะ
เออ เออ
ไม่ว่าจะเปิดอะไรก็แล้วแต่ก็รุ่งค่ะ
เปิดเปิดเปิดธุรกิจก็รุ่งเปิดเรื่องหัวใจรุ่งไหมคะ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราก็เหมือนแบบ เราเราเป็นเหมือนแบบทำงานด้วยกันแล้วก็มีอะไรก็คือปรึกษากันตลอดนะคะคือการที่เราแบบทะเลาะกันก็คือเรื่องเรื่องงานนี่คือน้อยมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกเราเป็นคนที่มีเหตุผลทั้งคู่อะค่ะแล้วเราไม่เอาความแบบ แบบความโมโหหรือความอะไรมาแบบหรือความส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมายุ่งเกี่ยวกับงานเลยไม่มีค่ะ
จริงๆตัดสินใจยากไหมก่อนที่จะร่วม ลงทุนกับ แฟนเรา จริงๆมันตัดสินใจยากไหมสำหรับเพราะว่าบางคนบอกว่าไม่ควรหรือว่าอะไรเงี้ย
เออใช่อาจจะไม่กล้าทำ
อืม ไม่ยากค่ะไม่ยากเลย อย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะมีเหตุผลดีทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีการเอารัดเอาเปรียบอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออค่ะแล้วก็ต่างคนต่างทำงานในด้านของตัวเองค่ะ
เก่งไหมคะ เก่งไหมคะกับการยืนอยู่ตรงนี้ตอนนี้
เขาเก่งแน่นอนค่ะ
มากครับ
ไม่แล้วแล้วคุณก็คือยืนมืออย่างนี้ตลอดเวลา
เออ อย่างนี้
ครับ
แอบถามความรู้สึกได้ไหมเพราะว่า
เขาเก่งแน่นอน
ฮะ
เหมือนอยู่ต่อหน้าสื่อครั้งแรก
กล้องมันเยอะมากเลยไม่เคยเจอกล้องเยอะขนาดนี้เลย
ครั้งแรก
ไม่ชินไม่ชิน
ไม่ชินใช่ครับ
วันนี้ต้องแต่งหน้ายังแบบว่าทำตัวไม่ถูกเลยว่าจะแต่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะจริงๆตอนนี้พอหลายๆคนก็รู้สึกว่าเราเริ่มที่จะเปิดตัวมากขึ้นแล้ว มันมี feedback มาถึงตัวเรายังไงบ้างคะมีคนมาแซวมาอะไรเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้ปิดบังเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเหมือนแบบเราไม่ได้ต้องการที่จะมา show off ว่าแบบเรายังไงอะไรยังไงแต่ว่าวันนี้มันเป็นมันเป็นในส่วนของเรื่องของงานแล้วก็ตามตามมารยาทเนอะเราก็ต้องออกมาพูดเกี่ยวกับงานที่เราทำวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเรากำลังทำงานอะไรกันอยู่อะไรแค่นี้เองค่ะแล้วก็ ลดงานล้วนๆค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าแบบเอ้ยพี่พี่บีวางรากฐานเพื่อว่าอนาคต
ตัว
เปล่
ยังไงหรือเปล่าเพราะ
อนาคต
าอะไรอย่างเงี้ย
หันไปทำธุรกิจ
จริงๆคือนอกจากเราเป็นนักแสดงด้วยเราก็อยากมีธุรกิจอย่างอื่นซึ่งจริงๆบีทำเยอะมากเลยนะคะถ้าเห็นในโซเชียลของบีนะคะบีทำเกี่ยวกับครีมมาเจนเต้นะคะก็ยังไงไปฝากดูได้ในช็อป Shopee Lazada ได้นะคะส่วนจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนั้นก็ลองมาหาข้อมูลกันดูหรือว่า ดี เอ็ม มาถามบีก็ได้สามารถตอบได้นะคะแล้วก็มีตัวครีมทาหน้าไบเซนเต้เป็นเซรั่มกับครีมนะคะซึ่งช่วยในเรื่องริ้วรอยซึ่งเราก็จะขายที่ Wellness นี้ด้วยค่ะขายใน Shopee Lazada เหมือนกัน
พี่บีแต่หลายคนอาจจะมองว่าเออการแบบเปิดธุรกิจครั้งนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเริ่ม
ค่ะ
open เรื่องความรักเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนก่อนอันนี้เราไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมอดูบอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งเปิด
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งพูด
มีทักเหรอคุณทัก
จริง จริงค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะได้เวลาละ
อ่า
อ่า
เขาเขาบอกอย่างนี้จริงๆนะ จริงๆเขาบอกอย่างนี้จริงๆ
ไม่ อย่างตอนที่เขาทักเรา
ใช่
ค่อนข้างงงไหมหรือว่ามันเป็นจริงไหมหรือว่ามันยังไงไหม
ค่ะ หุยคือ อย่าหาว่างมงายเลยนะเป็นคนไม่ค่อยดูดวงแต่วันนี้ขอพูดเลยกันว่าเขาค่อนข้างแม่นเหมือนกันนะคะแม่นมากๆเลยแล้วก็ในเรื่องหลายๆอย่าง
อ่ะอ่ะ อืม
เข้าไป
ขอที่บอกว่า
อาจจะไม่ใช่เรื่องของเราอะค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องของคนอื่นที่เรารู้มาอะไรเงี้ยคือทำนายอะไรที่แบบว่า
อืม
ฮะจริงเหรอเฮ้ยมันจริงจริงๆด้วยอะไรเงี้ยทุกอย่าง ทุกอย่างที่เขาทายเกี่ยวกับคนอื่นนะคะที่เรารู้นะมัน smooth เลยอะมันเหมือนแบบขอแบบ จะได้จริงเหรออะไรก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันแปลกมากของเราเขาก็พูดเหมือนแบบว่ายังไม่ไม่ต้องเงียบๆไปก่อน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวดวงเธอจะเริ่มจะเริ่มดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอก็จะ ถึงเวลาเปิดเลยก็เปิดได้
ซึ่งคือตอนนี้
อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแต่จริงๆเรากับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้ปิดอยู่แล้วอย่างเนี้ยพี่เพื่อนๆที่มาพี่จอยจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนที่รักเราแล้วรู้ว่าเราเป็นคนยังไงอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็เหมือนแบบไม่ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าหมอดูบอกใช่ไหมคะว่าหลังจากนี้คือดวง
สำหรับความ
ดูเปิดละ
งานดวงรักดวงลูก
ความรักจะรุ่งแล้ว
ลุงลุงลุงค่ะ
เขาบอกว่ายังไงบ้างคะพี่บี
อะไรคะ ก็เขาก็บอกว่าเรื่องงานก็จะดีค่ะ
อ่า
ค่ะก็ก็เดี๋ยวฝากเราฝากซีรีส์อังคารคุมโปง on air พรุ่งนี้นะคะเป็นเป็นวันแรกนะคะยังไงฝากด้วยทาง Netflix นะคะแล้วก็
ถ้าถ้าจะถามดีว่าความรักครั้งนี้มันให้ความสบายใจกับเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือเราพอเราโตแล้วเนาะเราก็ค่อนข้างที่จะ คือเหมือน เหมือนมีอะไรก็ใช้เหตุผลนะคะไม่ใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ เรียบง่ายอะค่ะเรียบง่ายมากกว่าใช้ชีวิตเรียบง่ายด้วยค่ะค่ะ
แต่จริงๆยืนยันว่าเราก็ยังอยู่วงการบันเทิงนะ
เดี๋ยวเปิดละครเดือนหน้าค่ะประมาณเดือนสองเดือนหน้าค่ะ
เออ แบ่งยังไงบ้างแบ่ง part ยังไงบ้างที่ต้องกลับมาทำงานเป็น routine เป็นนักแสดงท่านหนึ่ง
คือตอนนี้พอจบจากงานนี้นะคะเดี๋ยวบีก็จะไปโฟกัสเรื่องการเตรียมภาษาจีน
เพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเพราะว่าเรื่องใหม่มันยังไง
ต้องพูดภาษาจีนค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำให้ดีที่สุดเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่กับเอ่อได้มอบหมายให้เราทำตรงนี้เราก็ไม่อยากจะทำให้การแสดงของเราแบบว่ามันรู้สึก ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้มันดีที่สุดค่ะ
อันนี้เป็นซีรีส์เหรอคะที่ต้องพูดภาษาจีนหรือว่ายังไง
ค่ะ เป็นช่องวันนะคะละครของช่องวันใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้หลักบันเทิงใช่ไหมครับเพราะ
แต่ว่าคือมันก็ต้องแบ่งเวลานะพี่บีเพราะว่าอันนี้ก็คือ
เออ
ค่ะ
แบบ
มีธุรกิจ
ธุรกิจหลักของเรา
เออ
แล้ว
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ คิดว่าทำได้ค่ะเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราเข้าใจและเราก็ชอบตรงนี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะอย่างที่บอกเราเปิดเองเราก็ทำเองด้วยเลย
อืม
เสริมความสวยให้ตัวเองด้วยแล้วก็อยากให้คนที่มาใช้บริการเนี่ยเขามีสุขภาพที่ดีกลับไปด้วยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็อยากให้มาทำมาพักที่นี่แล้วก็มาเที่ยวเมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีมากๆนะคะ
อืม
คือพอบีได้แบบเมื่อก่อนก็มาไม่บ่อยหรอกแต่พอช่วงนี้มาบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าเราก็แบบไปหลายที่แล้วอะก็มีสถานที่ที่เราแบบชอบเยอะแยะเลยค่ะ
อืมจริงๆพอลูกค้ามาใช้เราได้คุยกับเขาบ้างไหมว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับ
คุยค่ะ
ได้พักแล้วเออ
อืม
คุยค่ะ อย่าง ก็เยอะอะคุยคุยเยอะอะค่ะจริงๆเรามีหลายตัวมากยังไงอยากให้ไปลองดูก่อนดีจริงๆค่ะอย่างที่บีอะยังมีมีมีตัวประจำที่บีทำอยู่ก็คือ บี Glow ชื่อ บี Glow เป็นวิตามินรวมนะคะแล้วก็เป็นตัวที่เสริมเอ่อมีมีอาหารเสริมเข้าไปในร่างกายเยอะแยะมากมายเลยทำแล้วรู้สึกแบบ fresh แล้วก็ขนาดนี่นอนน้อยมากๆเพราะว่าปั่นงาน
อืม
งานนี้คือไม่ไม่ได้หยุดเลยทานข้าวก็น้อยมากๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ายังมีแรงแล้วก็สมองมันก็เหมือนทำงานตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอย่างพอมันสำเร็จแล้วเราอยากขยายไปแบบ ที่อื่นไหมอย่างกรุงเทพหรืออย่างภูเก็ตที่เราส่งไปอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็อยากทำกรุงเทพค่ะค่ะแต่ว่าจริงๆเราก็ลุยที่นี่ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวอะค่ะแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมามาสเปนหรือว่ามาเที่ยวเมืองพัทยาหรือว่าประเทศไทยจะที่ไหนก็ได้จริงๆแล้วค่ะเพื่อให้เศรษฐกิจของไทยอะมันดีนะคะมีกินมีใช้ค่ะ
อ่าสุดท้ายฝากค่ะที่โรงแรม
อ่ะฝาก ฝากเติมไมคีเลยค่ะ
ค่ะ
ไหน
โรงแรมอะไร
ฝากโรงแรมไบตันแกรนด์โฮเทลคอนเวนชั่นพัทยานะคะนอกจากมาพักที่นี่แล้วนะคะก็สามารถมาทำ Glow Plus Wellness ได้นะคะ
อันนี้เป็นเจ้าของโปรไฟล์หรือเป็น
ซึ่ง
พี อาร์ ไม่ได้เจ้าของอย่างเลยอ่ะ
เป็นเป็นเป็น ซี อี โอ ที่นี่ค่ะ
อ๋อ เป็นทุกอย่าง
แล้วช่วยที่นี่ด้วย